ชื่อของข้าก็คือมอสผู้ใช้วิชาล่องหนใครที่หนีไปแอบข้าจะพรางตัวไปจัดการเจ้า <laughs> อะไรอ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาดูตัวละครใหม่กันเขาชื่อว่าพ่อหนุ่มมอสเป็นคนต่างชาติด้วยบอกชื่อมอสนะฮะ ตัวละครนี้แจกฟรีเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับตอนนั้น login ครบก็รับไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้หมดเวลากิจแล้วนะใครจะเอาก็ต้องไปซื้อที่ร้านค้านะครับ สำหรับความสามารถของตัวละครนี้นะครับเขาเป็น skill แบบกดใช้งานที่ชื่อว่าเงาไร้ร่องรอยนะแม่รอเรือนี้กระดกลิ้นดีจริง skill เป็นแบบกดใช้นะครับเมื่อกดเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดพรางตัวซึ่งผู้ใช้จะถูกศัตรูที่อยู่ไกลสังเกตเห็นได้ยากขึ้นแต่ไม่สามารถยิงได้ อ่ะตรงนี้เขียนถูกนะครับว่ากดและเข้าสู่โหมดพรางตัวแต่พอดูแบบละเอียดเนี่ยดันเขียนว่าเข้าสู่โหมดล่องหน ตกลงล่องหนหรือพรางตัว ในโหมดนี้นะครับผู้ใช้เนี่ยก็จะมองเห็นเรายากนะไม่สามารถถูกตรวจจับได้และได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 20% ด้วยขณะเดียวกันจะเปิดใช้เล็งอัตโนมัติทำให้ศัตรูอยู่ในระยะ 4 เมตรอันนี้หมายความว่าเล็งเป้าศัตรูหรือเปล่า skill มีผลนานสูงสุด 15 วิตอนล่องหนยิงไม่ได้นะครับและเมื่อออกจากโหมดล่องหนจะมี delay 1 วินาที คือ skill ตัวมอสจะทำงานแบบนี้นะครับเมื่อเรากด skill ปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดพรางตัวล่องหนตัวละครจะเป็นสีใสๆสามารถเดินได้วิ่งได้กระโดดได้ย่องได้แต่ใช้ปืนกับใช้ skill ไม่ได้นะครับและที่สำคัญก็คือศัตรูเนี่ยมองเห็นร่างของเราอยู่นะฮะเนี่ยเราก็จะโดนยิงตุยแบบนี้เลย ล่องหนเพื่ออะไรก่อน คือ skill นี้นะครับผมว่ามันมีประโยชน์ตอนที่เราใช้งานไกลๆศัตรูอ่ะเพราะตอนที่เรากดล่องหนปุ๊บศัตรูเขาจะเห็นเราเนี่ยเป็นร่างเงาจางๆแอบมองยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆนะครับสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมาย ตรวจจับแบบนี้เลยนะนี่แล้วพอเข้าใกล้มากๆร่างเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเขาก็สามารถยิงเราตุยได้เลย เนี่ยล่องหนทำไมก่อนล่องหนแล้วต้องอยู่ไกลๆ <laughs> คือประโยชน์ของโหมดล่องหนเนี่ยผมมองว่าน่าจะอยู่ตรงที่เรากด skill ปุ๊บเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น 20% เลยนะและสามารถตั้ง ice wall ได้เขวี้ยงระเบิดทำ damage ใส่ศัตรูได้นะครับเราอาจจะเขวี้ยงไปก่อนแล้วกดยกเลิก skill เพื่อยิงหรือไม่ก็รอให้ skill หมดเวลาแล้วยิงใส่ศัตรูปิดงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆผมว่าตอนที่เราเอาไปเล่นน่ะตัวมอสน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองกันผมจะไปกับ combo มอสกดใช้ skill ล่องหนนะมีฟอร์ดถูกโจมตีและเลือดเด้งมีซานิเมื่อกด skill กดใช้เราจะได้โล่เพิ่มมีเคลลี่วิ่งเร็วครับและมีกู้หูเป็นน้องเป็ดคือเวลามอสล่องหนและเดินมีเสียงใช่ไหมเราจะใช้เป็ดเนี่ยนั่งย่องแทนนะครับก็จะได้ความเร็วเคลื่อนที่ขณะย่อเพิ่มขึ้นอีก 10% ก็เดี๋ยวไปชมกันครับวันนี้ ตัวละครใหม่มอสวันนี้จะพรางตัวล่องหนได้จริงหรือเปล่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ช่วงหลังๆเวลามีตัวละครเข้าใหม่เนี่ย Free Fire เขาจะแจกอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีเลยนะก็ขอให้รักษาการแจกฟรีแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้เพชรไงแต่ถ้าเกิดใช้เพชรจนหมดแล้วก็อย่าลืมไปเติมที่ Richman Shop นะฮะโนหนึ่งเรื่องเติมเกมนะร้านนี้คือรับเติมเพชร Free Fire ได้ rate ที่คุ้มกว่าเราไปเติมเองและก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยใครเติมไม่เป็นก็กดทัก LINE ไปคุยกับแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิป YouTube นะถ้าไปดูช่องทางอื่นไม่มีลิงก์นะครับต้องมาดูที่ YouTube ใต้คลิปเท่านั้นนะครับ
Okay.
มาได้เวลาโชว์ skill พีมอส ชื่อแบบฝรั่งด้วยมอส มอสพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับแต่มอสจะโชว์ลองหนให้ดูนะนี่กดปุ๊บก็พรางตัวแบบนี้เลยนี่ไม่มีใครเห็นฉันแน่นอนใช่ไหมเพื่อนเพื่อนไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยว เพื่อนเล็งปืนมาทำไมนี่เนี่ย เล็งปืนมาทำไมล่ะเพื่อน เฮ้ยล่องหนอยู่กดใส่เวทได้ด้วย อย่างเท่ มอสยิงไม่ได้นะจ๊ะแต่มอสกดใส่เวทแต่ถ้ามอสไม่ล่องหนเนี่ยมอสยิงสุดยิงสุดไม่เอาทรงอ่ะ เกือบหล่อแล้วถ้าเพื่อนไม่หันปืนมาใส่นี่บอกเลยน้องมอสจะต้องหล่อแน่ๆอะไรนะเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
<laughs> เพื่อนบอกเยี่ยมเลยเป็นไงอ่ะเพื่อนยังชมอ่ะ เจอวิชาล่องหนกังๆของเราเข้าไป ใช่ไหมสาวเมื่อกี้สาวกดเยี่ยมเลยหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะน้องอะไรเนี่ยซูฟิยาน13โอ้นี่แต่งหน้าไปเล่นงิ้วไปเนี่ย <laughs> แต่งหน้าซะได้ใจจริงๆนะน้องสาวชุดเหลือง มาน้องเดี๋ยวพี่จะพานำทัพ วันนี้พี่มอสจะโชว์วิชาที่ร่ำเรียนมาจากอเมริกาให้ทุกคนได้ดูนี่กดล่องหนก่อนเลยวิ่งเร็วขึ้น 20% ขึ้นที่อย่างว่องนี่ไปครับ อย่างแว้นนี่ดู speed ซะก่อนหูยเร็วจัดเร็วสุดในรุ่นไม่มีใครเร็วเท่ามอสอีกแล้วเดี๋ยวมอสจะโชว์ให้ดูนะครับพี่ๆล่องหนปาดมาทางนี้ อาจารย์เอ๋ <laughs> เป็นไงล่ะด้วยวิชาพรางตัวของเราไม่มีใครมองเห็นแน่นอนนี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าแม่แต่ว่า cooldown skill ติดอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง9 วิ9 วิตัวนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ประชิดให้ดู เดี๋ยวมอสจะโชว์ประชิดให้ดูนะครับว่าวิชาที่เป็นการพรางตัวขั้นสุดของเรา มันจะสามารถทำให้ศัตรูมองไม่เห็นหรือเปล่ากด skill ไปปุ๊บ แล้วค่อยๆอ้อมไปอ้อมมาด้านหลัง และเขายังคงไม่เห็นเอ้ยไม่เห็นจริงเหรอเฮ้ยวิชาพรางตัวของเรา อยู่ข้างหน้าเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเห็น ข้างหลังไม่เห็น ไม่เห็นได้ไงละวัยรุ่น อย่างเงี้ยละเห็นไหมเฮ ไปย่องอยู่ข้างหลังตั้งนานไม่เห็นนะต้องโผล่มาข้างหน้าแต่ข้างหน้าเนี่ยเอาจริงยังไงก็เห็นนะครับจากที่เรา test เนี่ยมุมมองศัตรูต้องเห็นเราเป็นเงาแดงๆแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ว่ามีตัวละครนี้เข้ามาไม่เข้าใจความสามารถเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะอาจจะคิดว่าเป็นเงาเพื่อนหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับ ใช่ไหมน้องใช่ไหมน้องสาวน้องสุฟิยาน น้องขำเลย <laughs> น้องบอกนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยพี่ชายกด skill ไป
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย
เสียงไทยด้วยนะเข้าสู่โหมดล่องหนกันเลยเอาดิ นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ว่าการล่องหนเนี่ยมันก็มีประโยชน์ นี่ดูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหรอไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหนอหัวลั่นไป <laughs> ไม่เห็นก็บ้าแล้วว่าจ่อตรงหน้าแบบนี้ ใช่ไหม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  เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ skill cooldown อยู่กับพี่ มอสยังไม่ได้ล่องหนเลยครับพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆนะครับพี่ไม่ให้ผมได้พัก cooldown บ้างเลย แม่ตอนล่องหนนี้ผมชอบมากเลยตรงที่มันเคลื่อนที่เร็วนี่แหละนะครับ 20% นะสูงที่สุดในบรรดาตัวละครที่กด skill แล้วเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ขนาดตัวแบบอโลกอย่างเงี้ยมันเพิ่มแค่ 15% นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงเราจะไม่หวังผลเรื่องการล่องหนเราไปหวังผลเรื่องการเคลื่อนที่เร็วผมว่าก็โอเคอยู่นะครับก็ถือว่าใช้งานได้มีประโยชน์นะในการจู๊กต่างๆ ไปเลยครับเพื่อนๆเกมนี้น้องมอสก็จะขอเอาจริงสักหน่อยนะขออภัยในสำเนียงโดยพูดไทยไม่ค่อยชัดน้องมอสไปโตเมืองนอกนะพูดไทยได้นิดหน่อยส่วนภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลย แล้วไปไหนกันหมดครับเนี่ยจะมากด skill โชว์สักหน่อย เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลยไปน้องมอสน้องมอสล่องหนล่องหนไม่กลัวอยู่แล้วไม่มีใครเห็นนี่วิ่งปาดวิ่งปาด เอาล่วงเฉยเฮ้ยนี่ เอา โอ้ จะมาเนียนล้อหลอกเล่นข้างหลังซะหน่อยโดนเพื่อนน้องสาวเก็บหมดเลย น้องสาวยิงไม่พักเลยโธ่พี่ชายอดโชว์อะไร เหลือตัวเดียวดิอย่างงี้อยู่ไหนอะข้างบนหรือเปล่า น้องสาวเปิดหมดเอาจริงวิ่งไล่ยิงไม่ยั้ง พี่ชายไม่ได้โชว์ skill อะไรตรงนี้หรือเปล่า หัวแตกปะ ไม่ต้องเล่นปะ อดโชว์เลยเกมท้าย กำลังแบบจะล่องหนเนียนๆล่องหนเนียนเหมือนเรียนมากลายเป็นไม่ได้ล่องซะงั้นโดนสาวเก็บหมด
領域展開。
โยอิเทนไค
無料。
มูเรียวคุโชนี่มอสตัวตึงเปิดอาณาจักรเอ้ยอาณาเขตไม่ใช่อาณาจักร
ใครก็แกะรอยฉันไม่ได้ ฝันไปเหอะ
ในเดือนมกรานี้นะครับมีคนยังไม่กดติดตามถึง 48.2% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ มาจัดกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับรอบนี้ผมเปลี่ยนคอมโบหน่อยนะก็จะมีเคลลี่นะครับมีแคโรลีนมีจัสตินแล้วก็มีมอสนะครับพระเอกของเราน้องมอส เฮ้ยนี่มันด่านเดิมนี่หว่าใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนฝั่ง ใช่ไหมเพื่อน
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลยมาเก็บเกียร์ปุ๊บไปแล้วครับ <laughs> โคตรแรงอ่ะยังไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นป้าล่องหนอยู่อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ <laughs> ล่วงสาม <laughs> ร่วงกันรัวๆแบบนี้เป็นแมงเม่ากันเลยทีเดียวนะครับโอ้ยจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้เหลือตัวเดียว ไปไปตัวเดียว ไปเลยตัวเดียว ไปไปโดนระเบิดตายด้วยไปหน้าล็อบบี้เลย <laughs> ยังไม่หน้าล็อบบี้กลับฐานก่อน
ช่องทางลับพร้อมแล้ว
4v4 เราเล่นกันยาวๆนะไม่ใช่โหลดทุยไม่ใช่โดดล่มตายแล้วไปหน้าล็อบบี้ แม่เมื่อกี้มันจังหวะชุลมุนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับศัตรูอาจจะคิดว่าเงาแดงๆเนี่ยเป็นพวกเดียวกันนะผมว่าเขาน่าจะมองแบบนั้นก็เลยไม่ได้สนใจเราใช่ไหมมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เอาใหม่ ขอใหม่เดี๋ยวเราจะแบบพยายามเนียนไปใกล้ๆที่สุดนะฮะเพื่อที่โชว์วิชาพรางตัวของเราที่ร่ำเรียนมาจาก Made in USA น้องมอสขออนุญาตโชว์วิชาหน่อยนะครับพี่เพ น้องมอสขอเปิดโหมดล่องหนกันเลยมา ยังไงเห็นไหมอุ้ยล่วงวิ่งผ่านกันล่วงเห็นไหมสาวเอ้ยอาจจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อาจจะปั๊บยังไงจะจะจะเจยอาจจะไปเฮ้ยอย่ามายิงอุ้ย แจ็คกี้ help me ทางนี้ล่วงอยู่มอสล่วงอยู่ ช่วยด้วย อุ่นแหละ <laughs> อย่างวะ นี่เองสินะ ความพ่ายแพ้ของมอสเวลาล่องหนและคนจับได้ ถึงเราจะล่องหนได้ดีขนาดไหนแต่เราก็สู้คนในใจเขาไม่ได้หรอกอะไรเนี่ย เป็นการล่องหนที่แบบล่องไปลุ้นไปนะว่าเขาจะเห็นหรือเปล่า คือจริงๆมันเห็นอยู่แล้วแหละนะครับจากที่เรา test มาเนี่ยยังไงก็เห็นแน่นอนนะเห็นตั้งแต่กด skill เลยนั่นแหละถ้าจะให้เห็นไม่ชัดเนี่ยเราต้องอยู่ไกลๆเท่านั้นมันจะเห็นเป็นเงาๆนะครับคือต้องไม่เรียกว่าล่องหนต้องเรียกว่าพรางตัวนะใช้คำนี้จะเหมาะสมกว่านะครับไหนขอลองใหม่ทฤษฎีการล่องหนมันจะสามารถปลอมแปลงตัวให้คนอื่นเห็นได้ยากขึ้นจริงหรือเปล่าซึ่งจากการ test เด็กก็บอกเลยว่าไม่จริงหรอกแต่ตอนเล่นเนี่ยเราอาศัยลูกเนียนไงเรามั่วบ้านงานได้ คนอื่นอาจจะไม่ทันสังเกต
โหมดล่องหนกันเลย
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย ไหนอยู่ไหนขอเนียนหน่อยว่าไงลิงจะเปิดเฮ้ยลิง ลิงนี่ก็ยิงไม่ยั้งเลยโอ้โหอุตส่าห์ย่องมาตั้งนาน แสดงว่าคนนี้รู้ไงเห็นแดงๆมาปุ๊บพวกยิงก่อนเลยนะครับมานี่ก็คือใช้ไม่ได้ผลนะกับคนที่รู้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนไม่รู้ล่ะเขาก็ต้องไม่รู้ว่าเงาแดงๆเนี่ยมันเป็นศัตรูใช่ไหมนั่นแหละมันจะเป็นเวลาของมอสฉายามั่วบ้านงาน เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย ใครทำเพื่อนผมครับ ผมปล่อยโดนไปชุบครับ นี่แน่ไอวออัดหน้าด้วยครับ เฮ้ย อันแน่นี่มายืนแอบมุมเหรอไม่ได้กินผมหรอกครับ ยิงอะไรละวัยรุ่นครับ ทางนี้สาว พี่อยู่ทางนี้น้องพี่มอสยืนยิ้มอยู่ริมกำแพง นี่นะสาวอัดตัวเข้าไปดิ จากผู้ล่องหนกลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น แทบไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรในการล่องหนเลย ความสามารถอย่างเดียวที่เป็นจุดเด่นก็คือการเคลื่อนที่เร็ว 20% เท่านั้นจริงๆ เรื่องพรางตัวนี้ไม่ต้องพูดนะมันพรางแทบไม่ได้จริงๆนะครับต้องอยู่ไกลๆแบบ100 เมตรอย่างเงี้ยซึ่ง100 เมตรอ่ะพรางทำไม100 เมตรเราก็เอาตัวรอดจากศัตรูได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องพรางก็ได้ ไปเอาใหม่
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย
เข้าสู่โหมดล่องหนกันเลย นี่ซองซิ่งซองซิ่งถือลูกซองวิ่งอย่างไวพี่มาแล้วน้องมีใครเห็นพี่ไหม Hello my friend อันแน่ไม่มีใครเห็น <laughs> เฮ้ยไม่เห็นจริงหรอ ไม่เห็นจริงหรออ่ะเห็นไหมต้องเห็นแล้วแหละคืนล่างแล้วเนี่ย คืนล่างจะไปเห็นได้ไง อาจจะไปยิงอะไรจังเลยสาว โอ้โหเป็นการกด skill ที่แบบว่า ล่องหนไปลุ้นไปอ่ะ นะลุ้นว่าเมื่อไหร่เวลา skill จะหมดเขาจะเห็นตัวตนจริงๆของเรา และ MVP ในเกมนี้ก็ได้แก่ โยยเทนไค บูเลียวฮูโชแหมน้องมอสล่อ2เกมเลย <laughs> กลางอาณาเขตพรางตัว โอเคครับก็ตามนี้สำหรับตัวละครใหม่มอสล่องหนพรางตัวนะครับคือจริงๆไม่เรียกว่าล่องหนดีกว่าเรียกว่าพรางตัวเนอะเพราะว่ามันพรางจริงๆมันทำได้แค่ให้ศัตรูเนี่ยเห็นร่างเราใสๆในระยะไกลๆด้วยนะครับพอเข้าไปใกล้เมื่อไหร่ศัตรูเขาจะเห็นสัญลักษณ์บนหัวเรานะครับและถ้าเข้าไปใกล้อีกร่างเราจะกลายเป็นสีแดงชัดเลยทีนี้เราโดนยิงแน่นอนนะฮะก็ใครมี combo แจ๋วๆของมอสส่งกันเข้ามาได้เลยนะอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวหยิบมาเล่นให้ดูกันแน่นอนนะครับ